เข้าสู่ Mom's Room เบรกที่ 2 ค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงโภชนาการวัยเรียนค่ะ มาคุยกันต่อแล้วก็ช่วงนี้เปิดรับสายด้วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะถามอาจารย์สง่าเองรวมถึงอาจารย์สง่าชวนด้วยว่าใครมีเทคนิคในการเตรียมอาหารเช้าเพราะตอนนี้เร่งรีบ พี่ออนเทอมนี้มันติดกว่าเดิมอีกนะรถติดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครมีเทคนิคเอามาแชร์กัน 02 248 8251 ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะสำหรับโภชนาการในเด็กวัยเรียน
ครับ
มันสำคัญมากๆทั้งสมองพัฒนาร่างกายถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราต้องไปปั่นยังไงดีคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าต้องเข้าใจมนุษย์เงินเดือนแล้วอย่าง
ครับ อือฮึ
อ๋อ
นี้เราต้องทำยังไงดี
อือฮึ
ค่ะ
ก็อย่างที่ผมบอกไปช่วงเบรกแรกนะครับว่าคุณพ่อแม่ต้องทำความเข้าใจว่าอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาหารมื้อกลางวันมื้อเย็นอาหารว่างสำคัญหมดเลย
ค่ะ
ต่อสมองลูก
ค่ะ
ผมคิดว่าร่างกายในเด็กเขาคิดว่ามันเติบโตก็เห็นแต่ในสติปัญญาของลูกเนี่ยลูกจะคุณจะแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้
อืม
ถ้าคุณละเลยโภชนาการกับลูกคุณอันนั้นอันดับที่1อันดับที่2ต้องถามตัวเองว่าถ้ามันสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะจัดระเบียบชีวิตเราอย่างไรผมใช้คำว่า
ค่ะ อา
อืม
ระเบียบชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ยุ่งเหยิงเหลือเกินเอามาอ้างตลอดเวลาไม่มีเวลาเข้าครัว
อา ค่ะ
ไม่มีเวลาดูแลลูกเป็นข้ออ้างที่น่าตำหนิมากต้องขอบอก
นะ
<laughs> ค่ะ
คนสมัยก่อนนะเราพูดถึงนะอาจารย์
ทำไมเขามีเวลา
ทำไร่ทำนาทำสวนน่ะ
อ้ออ้อ
เออ
แต่ตื่นเช้ามาคือจริงๆนะน้องออนนะตื่นเช้ามามีกับข้าววางอยู่
ใช่
คุณพ่อคุณแม่
แล้ว
ใช่
เนาะเออ
ลูกตื่นมาคือกินแล้วลูกก็ ออกไปไหนไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ในช่วงเบรกแรกเนี่ยเราพยายามจะพูดถึงอาหารเช้าค่อนข้างละเอียดแล้วยูจัดระเบียบชีวิตของยูเพราะว่าอาหารมื้อเช้าของแต่ละคนเนี่ยเราจัดไม่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้องตุ๊กไม่มีครัวไม่ได้เข้าครัวสมมุติ
ค่ะ
ยูก็ไปหากินนอกบ้านหรือที่โรงเรียนของลูก
อา
ค่ะ
แวะ
กำชับลูกหรือไปแวะ
อา
น้องออนก็พยายามจัดระเบียบว่าตอนเย็นจะเตรียมวัตถุดิบได้อย่างไรแล้วเข้าครัวตอน
ค่ะ อืม
5:30 6 โมง
ค่ะ
8 นาทีออกมาเลย
ค่ะ
เกตำลึงหมูสับ
เพราะหนูอะ6:30เนี่ยต้องออกบ้านแล้วนะ
ข้าวผัด
โอ้โฮกลับบ้าน
ใช่ไหม
6:30 ใช่ค่ะ
เร็ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่แต่ละคนนะครับตอนนี้พอมาอาหารกลางวัน
ค่ะ ค่ะ
อาหารกลางวันเราฝากกระเพาะลูกไว้กับโรงเรียน
ไว้ที่โรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณรัฐบาลที่
ค่ะ
อนุมัติงบประมาณ20 บาทต่อคนต่อวันให้กับเด็กนักเรียน
ค่ะ เพิ่มเติมจากส่วนที่พ่อแม่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ
นะทุกคนเลย ถูกต้องโรงเรียนเขาจัดการเองเสร็จนะฮะอาหารมื้อกลางวันจริงๆแล้วถ้าเป็นโรงเรียน
อืมๆ
ทั่วๆไปเนี่ย พ่อแม่ไม่ต้องไปจ่ายเงินเลย
พ่อแม่ไม่ต้องไปจ่ายแต่อ่า
รัฐจ่ายให้เรียบร้อยแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ยว่ารัฐจ่ายให้
โรงเรียนกทมใช่ไม่รู้พอดีลูกเรียนโรงเรียนทางเลือกค่ะอาจารย์
อ๋อโอเค
เออ
โรงเรียนทั้งหมดเลยทั้งกทมและทั่วประเทศสพท
ค่ะ อ๋อ
มีหมดเลย20บาท
ทานอาหารกลางวันฟรี
ตรงนี้ทางกรมอนามัยเนี่ยเราพยายามจะให้โรงเรียนทุกโรงเรียน 30,000 กว่าโรงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ควบคุมคุณภาพอาหารมื้อกลางวันให้ครบ5หมู่มีผักทุกมื้อ
ค่ะ
รสหวานมันเค็มเราจัดการเรียบร้อยแล้วแต่นี้พอมาถึงมื้อเย็นกลับมาบ้านเ
อ๋
ค่ะ
ป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่อีกแล้ว
อ อืมอีกแล้วค่ะ
นะฮะอย่าลืมลูกกินที่โรงเรียนแค่มื้อเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่บ้าน เช้ากับเย็นเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่ต้องใส่ใจและมีความรู้ในเรื่อง
ค่ะ
อืม
นี้ในเรื่องของโภชนาการแต่สิ่งที่อยากจะพูดกันมากเลยก็คือเรื่องอาหารว่าง
อืม
ค่ะ
อืม
อาหารว่างก็คือขนมน้ำอัดลม น้ำหวานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกำชับลูกเราว่าลูกจ๋าเวลาลูกจะกินขนมเมื่อไหร่นั้นเนี่ยลูก
ค่ะ
ค่ะ
ต้องอ่านฉลาก
อา
ลูกต้องดูก่อนว่ามีน้ำตาลไขมันสูงมากไหม
ค่ะ
อ๋อนี่เราสอนเด็กควรสอนได้เลยเนาะการอ่านฉลากเออ
นะฮะ ต้องสอนแต่ว่า เราจะไปห้ามไม่ให้เขากินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อาตอนนี้มีสายเข้ามาค่ะจากคุณทิติมาสวัสดีค่ะ
ย้อนอ๋อมีสายโอเค
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทิติมาค่ะวันนี้มีเรื่องราวอะไรอยากจะแชร์หรือว่าอยากจะถามอาจารย์ไหมคะ
อ๋อเสียงดังฟังชัด
อยากจะถามอาจารย์ว่าเด็ก เด็กไอ ทานไอ หมูสามชั้นนะคะ
ครับ
ที่อยู่กับไอพะโล้ค่ะบ่อยๆมันเป็นอะไรไหมคะ
คือไม่อยากคือเด็กอยู่ระหว่างการเจริญเติบโตเขาใช้พลังงานแต่ถ้าเกินมากเกินไปและบ่อยเกินไปเนี่ยถือว่าหนึ่งเป็นการกินอาหารที่ไม่หลากหลายอย่าลืมนะครับว่าไขมันที่ควรจะได้รับไม่จากหมูสามชั้นอย่างเดียว
นะ
มันมาจากไข่เจียวน้ำมันฟูฟลู
ปลา อา
มาจากปลามาจากอาหารโปรตีนอย่างอื่นอีกมากมายกินหลากหลายนะครับคุณทิติมาอย่าไปกิน
ค่ะ อืม
ค่ะ
หมูสามชั้นมากเดี๋ยวหลานเป็นหมูนะฮะ
แต่ให้ทานได้มากกว่าเรา
<laughs>
ใช
แต่น้ำห่นัก อาจารย์คะแต่น้ำหนักแกน้อยมากเลยค่ะแค่ 14 โลเอง
อ๋อ
อุ๊ยกี่ขวบคะ
โอเคน้ำหนักน้อยไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินไขมันเยอะแล้วน้ำหนักจะเพิ่มขึ้น
5 ขวบค่ะ
น้อยมาก
อืม
น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นต้องกินโปรตีนต้องกินผักต้องกินทุกอย่างที่มันครบ 5หมู่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไขมันอย่างเดียวเนาะอาจารย์
ครับ ไม่ใช่ไขมันอย่างเดียวลูกจะขยายข้างนะครับ
อาคุณทิติมาโทรจากจังหวัดอะไรคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ อยู่ในกรุงเทพอะค่ะ
อ๋ออยู่ในกรุงเทพนะ
โอเค
ค่ะ
คะแต่ก็ยังดียังได้เตรียมอาหารเช้าให้ลูกทานใช่ไหมคะ
ครับ
ทานค่ะแต่แกทานน้อยมากเลยวันละ5 ครั้ง
อ๋อก็แต่ก็ยังดีลองเปลี่ยนอาหารให้มันหลากหลายเหมือนที่อาจารย์ว่าไว้นะคะ
ถูกต้อง ทำอาหารให้หลากหลายนอกจากเป็นไข่พะโล้แล้วก็จะต้องเป็นปลานึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อา
อืมที่มีประโยชน์
ไข่ตุ๋น
อาจารย์คะ ถ้าช่วงเช้าแกไม่ทานข้าวทานเป็นขนมปังได้ไหมคะ
ถ้าเป็นขนมปังมีผักมานิดนึงมีเนื้อสัตว์มาหน่อยนึงแล้วก็กินผลไม้แล้วก็ดื่มนมได้เลยครับสลับ
อืม
อ๋อค่ะ
กันไป แล้วพวกซีเรียลเนี่ยใช้กันเยอะมาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เลยเทนมใส่แล้วก็เป็นซีเรียลตรงนั้นไม่พอฮะได้เฉพาะคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนแต่ไม่ได้ผักและผลไม้ถ้าคุณจะกินซีเรียลในนมคุณต้องไปกินผลไม้แอปเปิลฝรั่งให้ลูกกิน
อา
เพิ่ม
บ้างนะฮะเพิ่มนะถึงจะได้วิตามินและแร่ธาตุนะครับ
เพิ่ม อาแต่ตอนนี้เพิ่งเด็กน้องเพิ่ง5ขวบใช่ไหมคะ
ค่ะ 5 ขวบค่ะอยู่
อาเพิ่ง5 ขวบแต่ว่าแต่
แต่ก็เป็นวัยสำคัญเนาะ
5 ขวบ 5ขวบตอนนี้เขาอาจจะดูผอมไปนิดนึงแต่พอเขาขึ้นป.1
ก็ฝึกพัฒนา
ป.2 แล้วนะเนี่ยเขาจะเจริญอาหารมากขึ้นก็
นะ
อา
ใจเย็นๆอยู่ที่พ่อแม่นะขอบคุณคุณทิติมามากนะครับ
จะมีเนื้อมีหนัง
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะขอบพระคุณค่ะ
ถามต่อด้วยเลยคำถามเดียวกันเลยน้องภูมิเห็นไหมคะเอาแต่มันล้วนๆแล้วข้อหนึ่งเราโอเคอาหารหลากหลายแน่ๆอย่างอื่นเขาทานเพราะแม่บังคับมันชอบมากสามผอมตุ๊กก็เลยไม่กังวลแต่จริงๆแล้วอย่าไปต้องจำกัดใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วตุ๊กน้องภูมิเนี่ยเขามีเมตาบอลิกเขามีการเผาผลาญดีมาก
อ้อ
อ๋อ
นะฮะแล้วเด็กน้องภูมิอายุเท่าไหร่นะ
ห้าเหมือนกันเนี่ยค่ะค่ะ
5เหมือนกันเสร็จแล้วพอเขากินมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะ burn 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 แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องมั่นใจนะครับว่ามันอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ลูกอ้วน
อืม
ลูกต้องกินเนื้อสัตว์ลูกต้องกินปลากินเนื้อหมูเนื้อไก่ด้วยมันจะทำเป็นโปรตีน
ค่ะ ไม่คือผอมอะตุกชอบแต่แค่ว่าต้องกังวลไหมว่าเดี๋ยวจะไประเบิดหรืออะไรคือต้องไปจำกัดจำนวนมันในพะโล้ของเขา
ใช่ครับ
อืม
ไหมคะ
ไม่จำเป็น
อ๋อถ้าเขาทานได้แล้วไม่อ้วนโอเค
นะฮะ แต่ต้องหลากหลายอย่าบ่อยมากนัก
แต่หลากหลาย
นะครับ
อืม ผักผลไม้นมควบคู่กันไปใช่ไหม
เอาแต่หนังเอาแต่มันตอน
อา
แล้วในพะโล้น่าจะมีคะน้าอยู่บ้างมีผักอยู่บ้าง
เนี้ย มีผัดผักอีกจานอะไรอย่าง
อืม
เยี่ยม
เงี้ย
อา
มากครับ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเช้าๆเมนูที่เราควรจะแบบว่าให้ลูกทานน่ะค่ะที่คิดว่าเร็วแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆน่าจะเป็นอะไรคะอาจารย์
ค่ะ
มีความหลากหลายครับแม่ออน
ค่ะ
คือถ้าเป็นอาหารไทยก็คือข้าวผัดใช่ไหม
ทั้งไทยทั้งฝรั่ง
อามี
ค่ะข้าวผัดครบหมู่
แต่ข้าวผัดเนี่ยต้องมั่นใจว่ามีผักนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแครอทมีถั่วฝักยาวใส่ลงไป
อา
ค่ะ
บ้างนะครับคุณธนามาแล้ว
อามีสายอีกหนึ่งท่านคุณธนาสวัสดีค่ะ
เอ๊ะวัน นี้ทอทงมาแรงนะ
ทอทงมาแรง
<chuckles> คุณธนาสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโทรจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้จากสุรินท
โอ้โหสุด
ไกลมาก
ร์ค่ะวันนี้
ยอด
เลย
ค่ะค่ะ
มีอะไรอยากจะถามอาจารย์คะ
ผ้าไหมผ้าไหม
คือพอดีลูกไม่ค่อยกินนะคะ
กี่ขวบแล้วคะ
กิน ประมาณ4 ขวบค่ะอนุบาล
วัยเนี้ยเนาะ
1
อ๋ออนุบาล
วัยเนี้ย
เด็กช่วงระหว่าง3
1
4 5 ขวบเป็นวัยที่สนใจเรื่องอื่นมากกว่าการกิน
อืม
เขาถ้าเขาบอกพ่อแม่ได้เขาบอกฉันกินมาตั้ง3 ปีแล้วขอฉันเล่นบ้าง
<chuckles>
อา <chuckles>
ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องอย่าไปตกใจมากอันที่หนึ่งอันที่สองอย่าใช้วิธีการบังคับ
ค่ะ
เหมือนแม่ตุ๊กเมื่อไหร่เด็กจะปฏิเสธและต่อต้าน
อืม
โอ
อัน้ที่สามต้องพยายาม
ค่ะ
ดูจริตของลูกให้ได้ว่าลูกชอบเมนูอะไรมากที่สุด
อ
อา
พยายามเอาเมนูนั้นมาดัดแปลงให้มี
า
ค่ะ
ความหลากหลาย
ค่ะ
โอ
สมมติเด็กชอบกินก๋วยเตี๋ยวเด็กชอบกินไข่ตุ๋น
้
ค่ะ
อาๆนี่เมนูภูมิเลยค่ะ
นะฮะไข่ตุ๋นแทนที่จะเป็นไข่อย่างเดียว หั่นแครอท หั่นถั่วฝักยาวหั่นฟักทองลงไปไข่ตุ๋นไตลงพอหั่นเสร็จอุ้ยสามสีมัน
อ๋อ
อา
ลอยขึ้นมาให้เขาเด็กเขาหั่นเองนะเด็กเขาจับมีดได้แล้วช่วงนี้นะฮะหรือจะปอกหรือทำอะไรก็ได้ให้เขามีส่วนร่วมในการปรุงอาหาร
ค่ะ
ฝีมือลูกนะลูกลูกกินเลย
อาโอ้โฮเทคนิคเยอะ
รับรอง
นะอา
นะครับ
เอาของที่ชอบแล้วสอดของมีประโยชน์
ค่ะ
นะครับ
เข้าไปอื
แต่ดื่มนมไหมฮะคุณธนาครับ
ม
ค่ะ
ลูกดื่มนมไหมครับ
ใช่เขาชอบดื่มนมค่ะ
ดีครับ
อา
นมจืดค่ะ
การดื่มนมเนี่ยบางทีการดื่มนมมากจนเกินไปทำให้เด็กไม่กินอาหารมื้อหลัก
อาเพราะมันอิ่ม
ก็ต้องระวังนิดนึงนะ
ก็กินประมาณ7
เราอาจ
กล่องต่อวันค่ะ
โอ้โฮ
นี่จับได้แล้วทำไมลูกไม่กินข้าวเพราะลูกดื่มนมเยอะ
อ๋
7กล่องเหรอคะ
นะครับ
อ
มัน
เด็ก5 ขวบ
เดี๋ยวนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องที่เขาถ่ายด้วยหรือเปล่าพอดีเขาไม่ค่อยอยากถ่ายเหมือนกับกลัวขี้เหมือนกับอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือดื่มนมเยอะบางครั้งอาจจะทำให้ท้องผูกใช่ไหมคะอาจารย์เออ
แน่นอนครับ ไม่เผลอๆอาจจะต้องทำให้ถ่ายบ่อยด้วยซ้ำไป
อา
เป็นบางคน
ค่ะ
นะฮะนะครับโอเค
คื อไอ คนไอ้เจ้าตัวเขาไม่อยากถ่ายอะค่ะ
คือการที่ไม่
เขาเล่นหรือเปล่า
คือการถ่ายยากเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องกำชับ 1 กินผักเยอะๆ 2 ให้เขาเคลื่อนไหวร่างกาย 3 กินน้ำบ่อยๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปอย่าไปบังคับลูกขอบคุณคุณธนามากเลยเนาะวันนี้โอ้มีข้อมูลมาแชร์เยอะเลย
ต้องลดนมหน่อยเนี่ยนมเหลือ3กล่องได้อาหารเพิ่มแล้วเพราะ7
ลดนม นะ
ได้
กล่องเยอะมาก
7 กล่องมันเยอะเกินไปถ้ามีปัญหาสงสัยหรือว่ามีคำถามเขียนทิ้งไว้ในFacebook
โอเค
Fanpage ของเราได้นะคะคุณธนาขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สายชุกมากพี่ออนเดี๋ยวขอถามแทรกก่อนเลยเดี๋ยวไม่ได้
ขออนุญาต ท้ายนิดเดียวเลย 8 นาทีที่คุณแม่สามารถเตรียมอาหารให้ลูกได้เทคนิคคืออะไรคะอาจารย์
อ่ะ แต่ก่อนจะไป8นาทีอาจารย์นิดนึง
เทคนิค
อ่ะ
ก่อนที่เราจะมี8นาทีแล้วมีอาหารเช้าถ้าเทียบกับว่า ไม่ได้ทานอาหารเช้ากับไปทานแบบอุ่นร้อนเวฟอย่างเงี้ยอันไหนมันแย่กว่ากันคะ
หมายถึง
อาหารอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ
เป็น ready to eat เป็นอาหารพร้อมกิน
อ่ะ
ใช่อะกับ
กินได้
ก็ดีกว่าไม่ได้ทาน
กินได้เราไม่เคยห้ามเลยผมกำลังจะบอกว่าอาหารมื้อเช้ามีความหลากหลาย
อ่า
ค่ะ
ถ้าแม่ไม่มีเวลาจริงๆนานๆที่จะเอาเข้าเวฟแล้วออกมาเป็นอาหารให้ลูกเนี่ยได้แต่ไม่อยากให้ทำแบบนี้ทุกวัน
อ๋อ
ค่ะ
นะมันควรจะทำเองบ้าง
อ๋อ ค่ะ
แต่นี่มีคำถามว่าไอ้8นาทีที่ถามมาทาง
ถามเผื่อ อ่
ค่ะค่ะ
บ้านเนี่ยจัดการอย่างไรก
า
ค่ะ
็อย่าไปยึดสารตะว่าไปต้องเป็น8อาจจะ7ก็ได้ เอ๊ะวันนี้วันที่1ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์1
ค่ะ
เหมือนกับเราใบ้อะไรบางอย่างหรือเปล่า
มิถุนา 1 8 แล้วอาจารย์มี 7ด้วย
18
จดเลยค่ะเอาไม่ใช่ค่ะอาจารย์8
18
เราไม่สนับสนุนรายการเรานะฮะ
นาทีในการปรุงอาหารอ๋อโอเค มันมีของรัฐบาลอาจารย์
โอเคโอเค อ่ะก็ลองเสี่ยงไปนะฮะ
เดี๋ยว 8 8 8 วิธี
อุ๊ยอาจารย์ครับอาจารย์บอกไม่สนับสนุนเมื่อกี้เหมือนสนับสนุนค่ะ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนเย็นเนี่ยเราทำธุรกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะเข้านอนนั่งดูโทรทัศน์อย่านั่งอยู่เฉยๆ
ค่ะ
ค่ะ
เอาใบตำลึงมาเด็ดเอากระเทียมมาแกะหุงข้าวทิ้งไว้เลย
อ่า ค่ะ
นะฮะแล้วก็รวนหมูสับหมูไว้เข้าตู้เย็นเข้า
ใช่
อื
นอน5 ทุ่มตื่นเช้ามาตี
ม
5เข้าครัวกระทะวางทุกอย่างอยู่ในตู้เย็นลงกระทะข้าวที่หุงไว้แล้วโคตรใส่หม้อ8 นาทีจริงๆผมทดลองมาแล้ว
เผลอๆ5นะทำอย่างเงี้ยเผลอๆนะแค่ลงกระทะอ่ะ
เผลอๆ 5ด้วย
ใช่
ใช่ อยู่ที่การจัดระเบียบชีวิตตัวเองยกตัวอย่างเช่นจะทำข้าวผัดเนี่ยผักทุกอย่างหั่นไว้ข้าวหุงไว้เรียบร้อยแต่เวลาจะทำข้าวผัดหุงข้าวสวยนิดนึงอย่าแฉะ
ค่ะใช่ อาใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ หุงข้าวไว้ตอนก่อนเข้านอน5 ทุ่มอ่ะ
ข้าวสุธาทิพย์ดีที่สุด
แล้วตื่นมา
ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะพี่ดอนข้าวสุธาทิพย์ของดิฉันค่ะอาจารย์
ข้าวยังอุ่นอยู่เลย ใช่ไหมฮะ
ออร์แกนิกด้วยค่ะ
<chuckles>
เยี่ยมมาก
อาจารย์เชิญต่อเลยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงก็ลงกระทะได้เลยอันนี้สำหรับคนที่ทำกับข้าวแ
<laughs>
ค่ะ
ต่นี้สำหรับคนที่ไม่มีครัวและอยู่อพาร์ตเมนต์และคอนโด
ค่ะ
อ่า
อย่างที่แม่ตุ๊กทำก็คือไปแวะไปกินที่โรงเรียน
อ่า
อา
แค่นั้นเอง
ก็ได้
ก็ได้
นะครับ
นี่พี่อ๋องก็ทำ5นาทีเองอีก3นาทีจัดจาน
ถูกต้อง
จัดจาน
ล้างชามก่อนออกนอกบ้านจะได้ไม่ต้องคาไว้ใน
เป็น8 นาที นี่โอ้นี่พี่ล้างจานเวลาเหลือจริงๆเหรอ
กะละมังถัง <chuckles> อะ
สุดยอด
ออก 6:30 ด้วย
ให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายดีกว่าเพราะเวลาหมดลงแล้วค่ะ
ต้องแต่ต้องมาอีกนะเพราะเรื่องนี้ดูยังมีรายละเอียดอีก
อา
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เยอะเลยแต่เวลาเรามีแค่นี้จริง
โภชนาการเนี่ยสำคัญตลอด
ครับ ทีมงานเขาบอกให้ผมฝากกลอนที่บ้านไม่มีกลอนมีแต่ลูกบิด
ค่ะ โอ๊ย
คนละกรค่ะอาจารย์
ก็เล
คนละกร
<chuckles> ดีนะคะไม่ลั่นดาน <chuckles>
ยจะบอกว่า อันดับแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจว่าลูกของเราคือแก้วตาและดวงใจ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกเราจะต้องเป็นความหวังของเรา
ค่ะ
ทุกคนรู้
อืม
ความหวังของเราคือให้เขาเป็นคนดี
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เจ็บป่วยเป็นคนเก่ง โภชนาการและอาหารจะทำให้ลูกคุณเก่งดีและมีสุขผมมั่นใจเลย
อ๋อโภชนาการและอาหารจะทำให้ลูกของคุณเก่งดีและมีสุข
ถ้าคุณใส่ใจกับมัน เก่งดี ถูกต้องครับ
อ
นะเพืราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเรื่องของโภชนาการของลูกในวัยเรียนนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะไม่เฉพาะแค่คนเป็นแม่คือเราเป็นลูกจริงๆแล้วเราก็ควรจะเตรียมให้คุณพ่อคุณแม่ถูกหรือเปล่าคะอาจารย์
ม อ๋อ
แน่นอน
นะเพราะคือ
ก็พี่ออนทำอาหารเก่งอะ <chuckles> หนูทำไม่เป็น
ไม่ก็อย่างที่อาจารย์บอกไงอย่างบางบ้านอยู่คอนโดอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อ่าอ่า
มีทางออกนี่แม่ตุ๊ก
มันมีทางออกหลายทางปัจจุบันนี้มันมีอาหารที่สำเร็จรูป
อ่า
ถูกต้อง
แต่เราก็ไม่ได้ทำบ่อย
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งสัก2 วันถ้ามันวันไหนที่มันไม่ได้รีบ่เร่งมาก
ใช
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ใช่
า
ถ้าเราสามารถทำอาหารที่มันได้แบบปรุงสุกเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ อาหารที่ทำเสร็จใหม่ๆอย่างที่บอกแล้วมันจะมีกลิ่นอายมันมีความ
ค่ะ
โอ้
รู้สึกว่ามัน
อ่า
ฝีมือแม
ได้รส่ชาติดีกว่า
ไม่เหมือนที่มีคำพูดว่าเออทำด้วยแบบว่าใส่เครื่องปรุงใส่พริกใส่กระเทียมและใส่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำกันใช่ไหมคะ
อา อา
ชอบคำว่าใส่หัวใจ
อาจารย์
เนาะ
ก็จะโรแมนติกอ่ะ
คุณ น้องตุ๊กเวลาเราเป็นเด็กเรากินอาหารฝีมือแม่เรามีความสุขมากเลยพอไป
ใช
ค่ะ
กิน่ข้าวราดแกงของป้าเพิงเนี่ยเรามีความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ก็อร่อยอีก
อา
feel มันอะ
แบบก็อร่อยเหมือนกัน <chuckles> จริงๆ
อา
อร่อยแต่มันไม่ได้
แล้วเบื่อ
feel อะ
ใช่มันไม่ได้
อา
นะครับ
feel มันเขาถึงใช้คำว่าชอบกินอาหารบ้านอาหารบ้านมันเป็น
คือ
อา
คำนี้เลยนะ
เรายังเราลืมพูดอันหนึ่งคืออาหารว่าง
ค่ะ
อาเออใช่ใช่ใช่
เราก็มัวแต่ว่างๆกันอยู่เนี่ย
โอ้ใช่ค่ะอาจารย์
<laughs> ว่างๆ
อาหารว่าง
ที่อาจารย์บอกสำคัญมาก
รู้ไหมว่าเด็กกินข้าวน้อยทุกวันนี้เพราะกินขนมเยอะ
<laughs> ขนมกรุบ
มาบ่นว่าลูก
อ๋
กรอบ
ไม่กินข้าวไม่กินข้าวพอเลิกโรงเรียนมาปุ๊บแม่ยังไม่กลับลูกเปิดตู้เย็นปรากฏว่าโอ้โหทุกอย่างเต็มตู้เย็นหมดเลยไอศกรีมช็อกโกแลตขนมถุง
อ อืมอืม
นะฮะเด็กก็กินสิตอนประมาณ4
ค่ะ
โมง 5 โมงเย็นพอถึงมื้อเย็นเด็ก
ค่ะ
ทุ่มหนึ่ง
ปฏิเสธอาหารมื้อหลัก เพราะอาหารมื้อว่างเนี่ยขนมกรุบกรอบมันเข้าไปบานอยู่ในท้องเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันบานด้วยเพราะมันเป็นแป้งเนาะ
อา
แน่นอนเด็กมันก็เลยไม่กินข้าวอันนั้นเป็นการที่หนึ่งแต่เราไม่สามารถจะห้ามไม่ให้ลูกกินอาหารว่างได้
ค่ะ
ค่ะ
เด็กจะต้องกินขนมเพราะเด็กต้องใช้พลังงานเยอะพอเลิกโรงเรียนปุ๊บเนี่ยจำได้ไหมสมัยเราเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย
โอ้โห
พอเลิกเรียนปุ๊บเราหมดแรง
แล้วก็ออกหลังโรงเรียนเลยที่มี
ค่ะ
นั่นแหละ
ไส้กรอกขายอะไรนะโตเกียวน่ะนะ
นั่นแหละเนี่ยนี่ประจำเลยนะฮะ
ประจำค่ะ50 บาทก็ไม่พอแม่ให้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กต้องกินแต่ว่าการกินอาหารว่างของเด็กนั้นคุณพ่อแม่ต้องกำชับเลยว่ามันต้องเป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์ผมบอกเลยคุณพ่อแม่ครับหลังจากดูรายการเราแล้วปฏิวัติตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
อา
ตู้เย็นที่บ้านนั้นเนี่ยขนมหวานทั้งหลายเนี่ยพยายามกวาดออกบอกลูกแล้วเอาผลไม้เป็นถาดๆเป็นชิ้นๆเนี่ยไว้ในตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ ปอกให้มันน่า
อืม
พอเขากลับมาจากโรงเรียนเขาจะเอามากินแต่ไม่ใช่ว่า
ทาน นี่บ้านนี้เขาแกะสลักด้วยนะอาจารย์
แม่บางคนนะลูกกินส้มนะแม่ซื้อมาไว้2 กิโลในตู้เย็นลูกเปิดมามัดอยู่ในถุงอยู่เลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ชาติหน้าตอนบ่ายๆลูกจะกิน ไม่มีทาง
ใ
ชาติหน้า
เลย
ช่ๆ
ตอนบ่ายๆอ๋อมีอีกอันนึง
แอปเปิลหรืออะไรพวกเนี้ยก็ต้องหั่นใส่กล่อง
ถูก
เนี่ยเห็นไหม
ใส่อะไรไว้เรียบร้อย
ต้อง
แต่ต้องแกะสลัก
ใช่
ใช่
แบบบ้านพี่ไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่
ไม่ต้อง
ก็ได้
ต้อง
ไม่ต้อง
แต่ถามแทนคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับตัวเลขพอเปิดเทอมน้ำหนักลูกก็จะลดลงเรื่อยๆพอปิดเทอมแบบขุนอ้วนเลยอันนี้อาจารย์กรุณาอธิบายหน่อยว่าคุณแม่ซีเรียสไปหรือยังไง
แน่นอน คือจริงๆจริงๆแล้วเด็กเขาเจริญเติบโตแล้วช่วงระหว่างปิดเทอมเนี่ยเขากินเยอะน้ำหนักก็เลยขึ้นอันที่หนึ่งอันที่สองมันเป็นวัยที่เขาต้องเจริญ
เปิดเทอมแล้วผอมทุกราย ค่ะ
อา
เติบโตก็อย่าไปกังวลอะไรมากมาย
อย่าไปกังวล
อย่าไปเครียด
พอเปิดเทอมแล้วมันก็จะคุมได้เองที่โรงเรียนนะครับ
อา ก็ถือว่า
ถ้ายังวิ่งเล่นมีความสุขเนาะ
ใช่เพราะ
ค่ะ
ใช่
เด็กเจริญเติบโตแล้วเขาก็มีการเผาผลาญอยู่อย่าไปซีเรียสมากคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเครียดหรือว่าซีเรียส
ถูกต้อง บางคนกังวลมากเลยจนกระทั่งไม่รู้ใครเป็นโรคประสาทกันแน่แม่หรือลูกนะฮะ
อ๋อเรื่องลูกผอมเนี่ย <laughs> แม่นั่นแหละค่ะ <laughs> ดิฉันก็เป็น
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราได้รับข้อมูลเรื่องราวดีๆจากอาจารย์สง่าแต่ว่าคราวหน้าเราเรียนเชิญอาจารย์มาพูดกันใหม่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่จบแน่นอนค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์สง่าดามาพงษ์มากๆค่
ค่ะ ขอบพระคุณอย่าง
สวัสดีค
ะ
สูงเลยค่ะอาจารย์
รับขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อจากช่วงนี้นะคะอาจารย์มีคุณแม่ฝากถามคำถามมาในช่วง Mom Care ของเราค่ะบอกว่าคลอดน้องมาแล้ว5เดือนแต่ประจำเดือนยังไม่มาเป็นเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอพร้อมๆกันค่ะ
อืม
Mom Care.
ปัญหานี้เจอบ่อยฮะเพราะว่าคนไข้หลังคลอดบุตรใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ให้นมบุตรพอให้นมบุตรปั๊บเนี่ยทั่วไปถ้าเกิดให้นมบุตรเต็มที่แล้วเนี่ยประจำเดือนก็จะไม่มาฮะตราบใดที่ยังให้นมบุตรอยู่ไปเรื่อยๆนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าไม่ให้นมบุตรแล้วและให้นมผสม และประจำเดือนยังไม่มาเนี่ยเราก็ต้องมานั่งหาสาเหตุแล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็ต้องมาพบแพทย์ฮะเพื่อจะเช็คดูนิดนึงนะฮะตรวจภายในเช็คอัลตราซาวด์นะฮะดูว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไร อันนั้นก็ว่ากันไปครับ
Mom Care.
ขอขอบคุณนะคะคำตอบจากนายแพทย์สุระโฉมแฉลมค่ะสูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะมีปัญหาสงสัยส่งคำถามของคุณมาได้ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ momclub.mcot นั่นเองค่ะทุกคำถามทุกปัญหาเรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยนะคะที่จะตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
เราไม่ตอบเองค่ะเดี๋ยวเรามีคุณหมอมาตอบ
ใช่ เรามีคุณหมอมาตอบ <laughs> เรามาถามคุณผู้ชมกันดีกว่าร่วมสนุกกับเรานี่เป็น
โอ้ยอันนี้ดีเพราะว่าใส่อาหารนะคะเป็น
ใช่
BPA ฟรีนะคะปลอดภัยไม่มีสารก่อมะเร็งพลาสติกนึ่งได้ ต้มได้ร้อนได้
ใช่แล้ว วันนี้มีหนึ่งรางวัลค่ะคำถามของเราเพื่อให้สอดคล้องกันกับเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือเรื่องของคุณมีวิธีการเตรียมอาหารเช้าให้ลูกไปโรงเรียนอย่างไรนะคะแล้วก็เมนูอะไรบ้างนะส่งกันเข้ามานะคะคำตอบของใครถูกใจกรรมการของเราก็รับไปเลยค่ะของที่ระลึกจากทางรายการนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะตอบมาเป็นคอมเมนต์ใต้ภาพของรางวัลภาพนี้นะคะใน Facebook ของเราอ่ะรีบหน่อยค่ะเดี๋ยวเราพักแป๊บนึงให้รีบไปตอบนะคะมี1รางวัลเท่านั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวนี้พี่ออนเขาผอมลงนะเขามีกีฬามาแนะนำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของ
เราจะพาไป
Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ
ค่ะ
Mom Club.